หัวเลย อันนี้สูตรนี้ดีมากเลยนะคะ
ยิ่งใส่น้ำตาลยิ่งออกหัว
ใส่น้ำตาล70หัวก็จะโต โอเคนะ
โอ้โห
เอาไหมทีนี้จะเตรียมแล้วนะ สูตร2นี่นะสูตรอะไรคะ
ใส่น้ำตาลเยอะหัวมันก็โต
สูตรอะไรคะ อาจารย์จะเตรียมสูตร15ใช่ไหม17ใช่ไหม แต่ใส่กล้วย
17
สูตรนี้อาจารย์เรียกว่าเป็นสูตร27ก็คือในหนังสือนี่นะคะ แต่บวกกล้วยไปนะดูที่เขาจะเติม ขั้นแรกสุดก็ต้องเอาอะไรมาคะ เอาน้ำมา200ซีซีก่อนนะคะ ใส่น้ำ น้ำคือน้ำ RO นะคะ เสร็จแล้วก็อะไรคะ ตวงสต็อก1วาซิเนนเว้น1เท่าไหร่คะ หน้า9หน้า9 100ใช่ไหมคะ
ร้อย ร้อย
200ตะกี้อาจารย์ลืมพูดถึงว่าสต็อก1ของวาซิเนนเว้นเนี่ยมีสารเคมี4ตัว ใช้ MS ตะกี้ได้ไหม
ไม่ได้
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 ถ้าใช้สารเคมี4ตัว ซึ่ง4ตัวนี้ เราก็เตรียมให้เป็นตัวนี้ โอเคไหม เตรียมเหมือนกันก็คือละลายทีละตัว เนี่ยมันจะมีอยู่นี่
ยุ่งยากตอนเตรียม
ไม่ต้องทำแล้วเนาะเสียเวลาเนาะ
อือฮึเข้าใจแล้ว
เข้าใจปะ
ใจ
ไม่ต้องเตรียมนะอาเทได้เลย101ใครไม่เข้าใจเดี๋ยวถามนอกรอบได้นะคะ
ชัด มีทั้งสองก็ร้อยหนึ่ง
2ก็100 3ใช้เท่าไหร่คะ10ทำไม3ใช้10คะ ความเข้มข้น1และ2มัน10เท่าใช่ไหมคะ สต็อก3มัน100 เท่าก็เลยใช้10ทำไมเขาไม่ทำให้มันเท่ากัน
ร้อย
มีคำถามไหม เพราะว่ามันไม่ละลายน้ำ ถ้าทำความเข้มข้นเท่ากันอ่ะ ไอ้พวกนี้ถ้าทำน้อยๆคือเอาสรุปว่า ที่เขาทำแบบนี้เพราะว่าเขาขี้เกียจชั่งบ่อยๆ เขาทำเท่าที่มันละลายได้ จบ นึกออกไหมคะ ไม่งั้นเราจะเตรียมลิตรหนึ่งโอ้โหชั่งเงี้ย แต่เงี้ยทำได้ตั้งนานถูกไหมคะ โอเคนะ อ้าว เสร็จแล้ว ตัวพวกนี้มันจะมีพิเศษที่อาจารย์ใส่ดอกจันนั่นน่ะ คือตัวเนี้ยสารเคมีตัวนี้มันให้แคลเซียมและฟอสฟอรัส แล้วตัวนี้นะมันอยู่กับใครไม่ได้เลย แล้วตัวมันเองไม่ละลายน้ำต้องละลายในกรด ไดแคลเซียมอยู่ไหนลูก ใส่หมดยัง ไดแคลเซียม
HCl
ใครนะ
ละลายในกรด
เอ๊ะริวเอาไฮโดรคลอริกมาให้พี่เอามาแล้วอันนี้คือไฮโดรคลอริก มันละลายในไฮโดรคลอริกนะคะ เทลงไปประมาณสัก10ซีซีนะ5ซีซีก่อนนะ
โซเดียมได
ใส่ทีละ5ซีซี เทไปนะ ตอนแรกมันจะเป็นสีน้ำนม มันจะเป็นขาว แล้วพอใส่ลงไป เยอะแล้วก็จะกลายเป็นใสๆนะคะ
ต้องทำให้มันใสใช่ไหม
เราให้เป็นใสมันถึงจะละลายหมด แล้วก็ใส่ลงไปตัวนี้ มันจะพิเศษกับคนอื่นเขาคือ ตัวทุกตัวที่ตะกี้เราเรียนมาคือละลายน้ำหมดใช่ไหม ตัวนี้มันถึงอยู่กับใครไม่ได้